สวัสดีครับ อยู่กับปั๊บไปกับปั๊บครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยแบบง่ายๆครับ เรื่องเกี่ยวกับเจ้าตัว DJI Pocket สาม ที่มีการอัปเดตออกมาล่าสุดเมื่อวันที่น่าจะเป็น สามสิบเอ็ด มกราคมเมื่อสิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็จะเรียกว่าเป็น minor ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นตัว major เล็กๆ ก็ได้เหมือนกันสำหรับเจ้าตัวการอัปเดตนะครับ ตัวแรกที่ผมเห็นว่าเอ้ยน่าสนใจอันนี้นะครับ ก็คือการที่ปกติเวลาเรากด Record แล้วเนี่ย ถ้าเรากดหยุดใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่เอาคลิปนั้นเราต้องเข้าไปลบทีหลังเนาะ ซึ่งมันเข้าไปหลายขั้นตอนเหมือนกันเจ้าตัว Pocket สาม นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ถ้าเพื่อนกด Record ไปแล้ว เกิดเปลี่ยนใจไม่อยากเอาคลิปนี้ละนะครับ กดปุ่ม Record ซ้ำประมาณสัก สองถึงสาม วิ จะเป็นการหยุด Record แล้วก็ลบคลิปนั้นทิ้งไปเลย อ่ะ ผมว่าอันนี้ดีเหมือนกัน แต่ว่าก็คุ้นๆเนาะ ว่าเหมือนกับใครไม่รู้ แต่ว่าก็โอเคนะครับที่เขาใส่มาให้เนาะ เหมือนกับมีการฟังเสียง มีการปรับปรุงพัฒนาอัปเดตนู่นนั่นอยู่ตลอดนี้ ผมชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับ ปกติเนี่ยเวลาเพื่อนๆใช้ตัว Pocket สาม เวลาเราถ่ายออกไปด้านหน้าเนาะ เราปรับจอยสติ๊ก ปรับขวาไปขวา ปรับซ้ายไปซ้ายนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆกดฟลิปมันกลับมานะครับ เพื่อมาถ่ายเซลฟี่ตัวเอง มุมการปรับตัวจอยสติ๊กนะครับ กับจอหรือว่าตัวกล้องที่มันหันไปมุมมองมันจะตรงข้ามกัน ทำให้บางครั้งเนี่ยงง ไม่รู้เพื่อนๆเป็นไงหรือเปล่า แต่ว่าผมเป็นนะครับ ซึ่งเจ้าตัวอัปเดตตัวใหม่ตัวนี้ทำให้ทิศทางการปรับจอยสติ๊กนะครับ กับมุมมองไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็จะทำให้งงน้อยลง แต่ถ้าของเดิมใครที่ไม่งงมาเจออันใหม่ก็อาจจะงงก็ได้ครับ อันนี้ อันนี้ลองดู ลองปรับใช้กันดูนะครับ แล้วก็ตัวที่สาม เรื่องเจ้าตัว Audio Backup นะครับ ปกติเนี่ยเวลาเพื่อนๆต่อไมค์หนึ่งตัวที่เขาให้มาเนาะ แล้วก็มันจะมีเปิดโหมด Audio Backup ที่ตัวเครื่องได้นะ เพราะฉะนั้นการรับเสียงจะเป็นสองช่อง หนึ่งที่ตัวไมค์ สองที่ตัวกล้องนะครับ เมื่อเวลาเราไป Import ไฟล์แล้วนะครับ เราจะเห็นไฟล์เสียงอีกหนึ่งไฟล์คู่กับไฟล์ภาพมา ไฟล์เสียงตัวนั้นคือตัว Audio Backup นะครับ ซึ่งผมเข้าใจไม่ผิดว่า ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิด มันคือว่าเสียงตัว Backup เนี่ย เกณฑ์หรือตัวเสียงมันอาจจะรับเสียงเบาหรือน้อยกว่าเจ้าตัวใหม่นะครับ ตอนนี้เขาปรับมาใหม่ให้มันใกล้เคียงกัน ให้มันแมทช์กันเอามาทำงานกันได้ง่ายขึ้นสำหรับเจ้าตัวอัปเดตตัวนี้ แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็อาจจะอาจจะไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ลองดู ซึ่งพอมาถึงตรงนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่ใช้โหมด Low Light นะครับ ที่ผมเคยไปถ่ายในถ้ำเชียงดาวมาเนาะ พอเราเปิดโหมด Low Light อะครับ เจ้าตัว Audio Backup ตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้คือสิ่งหนึ่งที่อยากให้ปรับปรุงมาเพื่อให้ใช้งานได้เนาะ ไม่แน่ใจว่าติดข้อมูลทางเทคนิคอะไรยังไงหรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้อยากให้ให้ปรับเพื่อให้ใช้ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายครับ ก็คือว่าปกติเนี่ยเวลาเพื่อนเสียบเจ้าตัวกล้องเข้ากับคอมพิวเตอร์เนาะ มันจะมีขึ้นมาสองโหมด คือ หนึ่ง การโอนไฟล์กับ สอง เว็บแคม นะครับ เมื่อใช้งานเสร็จแล้ว สมมุติว่าการโอนไฟล์โอนอยู่ปุ๊บเสร็จปุ๊บถอดสายออก นะครับ เจ้าตัวกล้องตัวนี้มันจะไม่ได้ดับไป ในขณะที่เสียบสายมันดับอยู่นะครับ แต่พอเราดึงสายปุ๊บมันจะเป็นการติดเครื่องเปิดขึ้นมา เนาะซึ่งบางครั้งมันก็เล็กๆน้อยๆอะครับเนาะแต่ว่าเขาอัปเดตมาใหม่ให้มันไม่เปิดละ ถอดสายมันก็ดับของมันอยู่เหมือนเดิม เนาะผมว่าอันนี้ก็ก็โอเคครับก็ก็ดีเหมือนกันก็สะดวกสบายดีเนาะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นการที่เราจะต้อง ปรับตัวจากการใช้ก่อนหน้านี้ ซึ่งถามว่าบางอันมันก็ดีขึ้น บางอันก็ต้องอาจจะต้องมี learning curve เล็กๆ น้อยๆอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าไม่ยากเกินไปหรอกเพื่อนๆทำได้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไร ก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ ยินดีมากๆเลยเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับอ๋อลืมบอกไป วันนี้ถ่ายคลิปด้วยเซตใหม่จริงๆ ไม่ใหม่แล้วแหละ ก็เป็น Sony ซี วี อี วัน นะครับ ประกบคู่กับเลนส์ Sony เอฟ อี ยี่สิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด จี แล้วเสียงที่เพื่อนได้ยินอยู่นี้ก็เป็นเสียงจากเจ้าตัวไมค์ Sony อี ซี เอ็ม เอ็ม วัน ซึ่งทั้งชุดนี้นะครับก็ต้องขอบคุณร้านกล้องสีชมพูครับ Zoom Camera ที่ส่งมาให้ผมได้ทดลองใช้แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนฟังด้วยเหมือนกันเนาะยังไงลองดูครับเรื่องแสงเรื่องเสียง เรื่องภาพเป็นยังไงบ้างกับเจ้าตัวกล้องตัวนี้ ซึ่งบอกว่าปกติเนี่ยผมใช้เจ้าตัว Alpha เซเว่น Mark โฟร์ เนาะเลนส์ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อันนี้แล้วแต่แต่ว่าอันนี้เป็นอีกชุดหนึ่งเหมือนกัน ที่เอามาลองใช้ดู ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมได้ลองเจ้าตัว ซี วี อี วัน เนาะ ยังไงก็ค่อยๆเรียนรู้ไปใครมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรกับเจ้าชุดนี้ สอบถามเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย